สถาปัตยกรรมนะคะเบาๆค่ะ โอ้ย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  ตอนนี้ภาพจิตรกรรมฝาผนังของเรานะคะ ซึ่ง สี่ร้อยสิบห้า ปีนะคะ ได้อยู่ต่อหน้าทุกท่านแล้วนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบเอาไว้นะคะ ใครที่ร่วมบุญด้วยนะคะ หรือผู้ที่กำลังจะเดินทางมาร่วมบุญขอเรียนเชิญนะคะ ห้าบาทสิบบาทนะคะ ตอนนี้นางรำแต่งตัวรำสวยงามมากเลยนะคะ เพื่อที่จะแห่ภาพนะคะ ภาพนี้เป็นภาพ ความทรงจำนะคะ เป็นภาพรำลึกนะคะ ถึง สี่ร้อยสิบห้า ปีนะคะ ซึ่งโบสถ์วัดไทยของเรานะคะ เป็น โบสถ์แห่งแรกนะคะ ในกรุงอัมสเตอร์ดัมนะคะ
ได้เชิญบายสี
เราจะเชิญบายสีตัวนี้นะ เป็นบายสีเชิญเลยนะคะ
สู่ขวัญ ให้ร้อนขจรกลิ่น ทั้งบุพภา ภากาแก้ว
สวยงามอลังการพานบายสีของเรานะคะ
หอม คือเรือไทย
เป็นภาพนะคะที่จะอัญเชิญสู่
หอม
โบสถ์
ขจร
พุทธวิหารของเรานะคะ
ขอเทวาช่วยกัน
ซึ่งจะติดตั้งในโบสถ์ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นชนเผ่าของเรานะคะภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานจะรวมตัวกันนะคะ
ช่างภาพช่างภาพ อ่ะเสียสละมาพวกเรามา ให้อันนั้นมาจากเยอรมันมาจากเยอรมันมาไกลมาไกล อ่า อ่าคุณโยมที่เป็นเจ้าภาพมาทางด้านนี้ นะ อันนี้ อันนี้อยู่ข้างหน้า คนนั้นนะ